เอาละครับวันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Among Us นะครับ มาเล่นกันเลย เกมไหนดีอันนี้แล้วกัน ใครไงวะ ทำไมไม่แค่เก็บอ่ะ ไม่ได้ มาละ แต่ผมนะทุกคน สีแดงเอ้ยไม่ใช่ เราต้องสีเขียว สีเขียวนี่ด้วย หมวกต้องเอาสี นี้แล้วกัน เอ้ยนี่เป็นอะไรวะไม่ได้แรงมา เอ้ยนายเป็นไรนาย นายเต็มไหมเนี่ยนาย เฮ้ยนาย วันนี้หัวหน้าห้องเหรอ น่าจะใช่นะครับ เข้ามาเรื่อยเลย เยอะมากเยอะมาก ทำไมผมชื่อนี้ด้วยวะ เปลี่ยนชื่อได้ไหม มาละ ทำไมไม่ต้องเป็น ได้เป็นลูกเรือ ทำ quest ดีกว่า แต่เราจะแอบดูกล้องวงจรปิดก่อนเลยอย่างแรก เพื่อน ผมเห็นนะเพื่อนๆเราเห็นนายนะ วงจรปิด เฮ้ยมีคนเข้ามา เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร เฮ้ยทำอะไร เฮ้ยแอม ทำอะไร ทำอะไรเอ้ยมันจะฆ่าผมเว้ย กลัวกลัว ใครกดวะ คนตายปะ ไม่มีคนตาย แล้วนายกดทำไมอะเพื่อน นายกดทำไม จะรายงานแก เด็ก เด็กเกรียน ให้ตั้งค่าก่อน รายงานมันเลย ใครบอกข้อหาให้กด แกบ้าปะเนี่ย คืออะไรวะ ปิด ใครบอกให้แกกด ฉันบอกแล้ว อ้าวนายตายอ่ะเอาไม่ตายนี่หว่า ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนนะแก ใครบอก ให้กด นี่นั่งใส่นะไอเนี่ยเนี่ยนั่งใส่นะไอเนี่ยนั่งใส่ เนี่ยแต่เราไม่สงสัยนายในคนนี้ละคนนี้เป็นคนธรรมดาหรือเปล่าแต่ไม่เขาว่าไปว่ามาวะ เต็มไหมเนี่ย เธอเต็มบ่นี่ เอ๊ะ ลองย้อนไปดูของใครโดนฆ่าไหม เฮ้ยมันมีคนลงมาเอาแล้วจะกดทำไมอีกวะ โอ้ปัญญาอ่อนไหมเนี่ย เต็มบ่นี่ รายงานคนโบสนี่เลยตรงเนี้ย สีส้ม ใครบอกให้แก ฉันจะฆ่าแก แกทำไรไปของฉันแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ไปก่อนเลยคนแรก เธอจะโหวตหาพ่อเธอ เอ้ยลืมไป มันต้องมีการสันนิษฐานนี่หว่าผมโหวตมั่วโห ผมว่าไอ้สีน้ำเงินกับสีส้มไม่ทำเป็นคนนั่งไม่นั่งใส่เนี่ยไอ้สีชมพูเนี่ยเนี่ยสีชมพูเนี่ย น่าสงสัยนะ แปลกๆไอ้หน้าที่มันโดนแปะเออนั่นแหละ ไม่ใช่ผมนะ เนี่ยโดนเนี่ยโดนไปเลยบ๊ายบาย It's been along เอ้าเขาไม่ใช่เหรอ เอ้า ไม่ใช่เอ้าอะไรวะ โอ้อะไรวะ ไม่ใช่ ใส่ตัวนี้แน่เลย มานี่แกมานี่แกมานี่เดี๋ยวข้าจะสแกนให้ดู ส่วน quest ก่อน บอกนะมันจะมาฆ่า เฮ้ยโอเคโอเค ขอสแกนด้วยได้ไหม ทำไมเข้าสแกนไม่ได้26 วิสวยแล้วไหวไหมเนี่ย บริสุทธิ์ชัวร์1,000,000% ทันแล้วว้าว no เพื่อน โอเค เราทำแล้วเหรอ โอเค เพื่อนเราคนดีจัด ใครมันปิดไว้วะ no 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 สแกนยังไงวะ ภารกิจ ตอบไม่ได้ โอเคสำเร็จแล้ว เหลือเดียวเหลือเดียวชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว อยู่ข้างบนแน่เลยนี่ ชนะแล้ว โอ้ไม่จะกดอะไรบ่อย เฮ้ยจะกดทำไม บ่อยยังวะ กดทำไมบ่อย เฮ้ยจะกดบ่อยอะก็ได้ละ35072โอเคได้ละ นายเสียเงินไว้ใจนายนะเพื่อน เราขอโทษโหวตนายตอนแรกเราขอโทษ เฮ้ยเราจะชนะแล้ว ได้ยัง โอ้ต้องทำใหม่ ต้องรอ เร็วหน่อยเร็วแล้ว 8 10 เอาเวลาถอยหลังแล้ว 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค เสร็จแล้ว เฮ้ย ยังไม่เสร็จเหรอ มันจะกดอะไรบ่อยนักหนาเนี่ย เออ จะกดหาพ่อเธอเหรอ กดหาแม่เธอเหรอ ขนาดนี้ โอเค เสร็จแล้ว 11 วิแล้ว แล้ว เฮ้ย ไม่ทันวะ ไม่ทันโว้ย วินาที ชิบหายแล้วเว้ย ต้องรายงานก่อน เอา ต้องรายงานเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว สีน้ำตาลเป็น เอ้ย ไม่ใช่ สีชมพูเป็น สีชมพู สีชมพูเป็น สีชมพูเป็น นี่เลยสีชมพู อ้าว ไอ้นั่นยังไม่ตายเหรอ อ้าว สีชมพูโดน เออ ตายห่า เออ นี่ไง ชนะแล้ว เย้ โอ้ย เกือบตาย โอ้ย เย้ ชนะพวกข้าเลย ได้ของแล้ว โอ้ เยอะมากหัวใจ เดี๋ยวข้าขอไปเล่นก่อน ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่